น้ำมันว่าชุดนี้ก็เป็นชุดดีดเป็นขาดีด นะครับขาดีด V ชุดที่2นะฮะก็ได้ให้เป้าไว้67 78แล้วก็92เหรียญ นะซึ่งตอนนั้นจริงๆตอนนั้น71แล้วก็เหลือแค่78กับ92ก็จะเป็นรายละเอียดปลีกย่อยซึ่งคุณแม็กได้แกะขึ้นมาให้ใน weekly ซึ่งใช่มาครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มันก็คลี่ออกมาว่ามันเริ่มมีการดีดขึ้นมาแล้ว last trade อยู่ประมาณ75เหรียญ นะครับและเป้าที่ให้ไว้ก็คือถัดมาคือ78เหรียญแล้วก็ ถ้าขึ้นไปอีกก็เป็น92เหรียญซึ่งตอนนี้เข้าใจว่าหลายๆ house หลายๆ research house ก็ มาพูดเรื่องว่าน้ำมันน่าจะไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมและทีมงานก็ได้ทำสไลด์ไลฟ์ไปตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับเป้าก็เหมือนเดิมก็คือ78กับ92เพราะชุดนี้มันคือ จะเห็นว่ามันเป็นชุดดีดชุดขึ้น B นะครับซึ่งก็ ถ้าดูขึ้นย่อยลงไปนะมันน่าจะเป็น3ของ B หรือพูดง่ายๆว่าเป็น C ของ B นะครับก็คือเป็นชุดที่ดีดขึ้นเพราะฉะนั้น หุ้นกลุ่มพลังงานหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับน้ำมันหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวราคาน้ำมันเนี่ยก็น่าจะมีการค่อยๆไปต่อ นะครับ เมื่อ เกือบ3สัปดาห์ก่อนผมมีโอกาสได้ไปพูดงาน ของ Business Line and Life นะครับผมก็เอาสไลด์ไปแชร์ให้ดูว่าตัวน้ำมันนี้ก็น่าจะมีการดีดต่อนะครับใครที่อยู่ในงานก็น่าจะได้ฟังกันนะส่วนกลยุทธ์ก็เราก็ไป stock selection กันเอาเองว่าเราจะเลือกหุ้นตัวไหนนะฮะ ก็มีไม่กี่ตัวนะครับถ้าเป็นกลุ่มพลังงาน นะครับ ถ้าจะมาเป็นตัว time cycle คุณบอสแกะ
ครับไซเคิล
time cycle ให้มาก็ cycle ก็ยังไปต่อได้ นะครับก็ยังมีเวลาให้ขึ้นต่อได้อีก นะครับอีกหลายสัปดาห์เลยอีกหลายสัปดาห์เลยขึ้นได้อีกเป็นประมาณ 6-8 สัปดาห์เลยขึ้นได้อีก2เดือน 2-3 เดือนเป็นอย่างน้อย นะครับในเฟรม weekly chart นะสำหรับตัวน้ำมัน นะครับอันนี้ก็ ถือว่าโอเคเพราะว่า ก็ค่อนข้างสอดคล้องเวลาเรานับ time cycle นับคลื่นแล้วก็วัด Fibonacci เนี่ยถ้าทั้งหลายๆอย่างถ้ามันสอดคล้องกันอันนี้มันจะทำให้เรายิ่งมั่นใจมากขึ้น นะครับว่าเราจะ วางกลยุทธ์ ในการเทรดในการลงทุนเราไปทางไหนนะครับ
น้ำมันผมก็มีมุมมองในเชิงบวกนะครับนะราคาเนี่ยเรียกว่าย่ำฐานบริเวณข้างล่างนะครับนะมาไม่รู้จะเรียกว่ากี่ bottom แล้วนะครับแล้วก็ย่ำโซนล่างแบบนี้ขณะที่กำลังย่ำโซนล่างแล้วก็คือรับอยู่มาตลอดประมาณสัก71ถึง70นะครับแล้วก็ราคามีการ
อืมอ๋อ
break high นี้ขึ้นไปนะครับนะนั่นก็แปลว่า มีโอกาสสูงครับที่ราคาจะขึ้นไปเกิน87เหรียญนะครับตรงนี้นะเพราะว่าตอนนี้มันก็เกินครึ่งหนึ่งมาแล้วนะครับของตัวน้ำมันนะครับ เป็นมุมมองในเชิงบวกนะครับสำหรับน้ำมันเนาะ งั้นก็พวกกลุ่มปิโตรเองก็
อืม
ไม่น่าจะพักแบบมี new low นะครับน้ำมันยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ
ตัว crude oil นะคะ crude oil เราจะเห็นภาพ time frame ที่เป็น time frame month นะคะ time frame month เนี่ย RSI ขวามือนะคะ ลงมาโซนที่เป็นโซน 50 แล้วเด้งขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เป็นลักษณะของ wave A นะคะ แล้วก็ Technical Rebound ทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave B นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็คือทำในภาพของ การ sideway ของ sub wave นะคะ ที่เป็น sub wave B เพื่อที่จะขึ้นไปนะคะ ขึ้นไปในภาพของ Time Frame Day เนี่ยเราจะเห็นว่า น้ำมันเนี่ยจะไปเจอแนวต้านที่ 83 ถ้าผ่านแนวต้านแบบ 83 ขึ้นไปได้นะคะ จะมีจุดที่แข็งอยู่ 2 จุดนะคะ ก็คือจุดที่มีการ cluster กันนะคะของ Fibo 2 ชุดเนี่ยก็คือที่ 94 นะคะ ก็คือ 50% กับ 161.8 นะคะ กับ 78.6 และ 261.8 ที่ 109 นะคะ ตอนนี้น้ำมันมองว่าเป็นการ Technical Rebound ในส่วนของตัว Wave B โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องผ่าน 83 เหรียญให้ได้ก่อนนะคะ
ไม่สนใจว่าใครผิดใครถูกแต่คุณรู้ไหมตัวเลขนี้ที่โคตรน่าสนใจเลยคุณอีก ตลาดน้ำมันเนี่ยแถมนิดนึงเลยนะ ตลาดน้ำมันตอนนี้เนี่ย คนที่ได้ประโยชน์สูงสุดจากการรบของยูเครนรัสเซียคือใครรู้ป่ะ อเมริกา shale oil ตอนนี้ขึ้นมาล้านกว่าบาร์เรลอ่ะวันปีนี้ คุณโบจำได้ไหมซาอุบอกว่าจะ cut เท่าไหร่ ล้านหนึ่ง แต่ shale oil คนเดียวนะครับ ขึ้นมาล้านกว่า แล้วคุณเคยเห็นข่าวนี้ไหม ไม่เคย คุณเคยเห็นแต่ข่าว ซาอุ cut ล้านหนึ่งใช่ไหม
อืม
แต่คุณไม่เคยเห็นข่าวว่า
อ่า
shale oil เพิ่มล้านกว่าใช่ไหม อ่ะคุณว่าทำไมอ่ะ คุณว่าแปลกวะ
เพราะเรา รับข่าว เฉพาะฝั่งนี้ใช่ไหมครับอืม
มันไม่ใช่ข่าวด้านเดียวนะมันเป็นข่าว
อืม
เหมือนแปดเหลี่ยมอ่ะ โป๊ยก่าย คุณเห็นอยู่ด้านเดียวจริงๆอ่ะ
อืม
เหมือนอย่างที่ผมพูดอ่ะ เราหลงลืมไปได้ซ้ำไปว่าเศรษฐกิจอเมริกามันดีอ่ะ ไม่งั้นหุ้นมันจะขึ้นได้ไงจริงๆเนี่ยเขาควรจะดีแต่ว่า วันนี้พอมีบางจากมีเอสโซมันเหมือนอะไรอ่ะ มันเหมือนเสือติดสีติดปีกสีเขียวอ่ะ นะเสือนี่คือบางจากเอสโซเนาะสีเขียวก็คือบางจากเนาะ ส่วนไทยออยเนี่ยมันก็ยืนของมันเพราะราคามันลงไงสตาร์ในความคิดผมอ่ะ ถ้าให้ผมเรียงลำดับดีกว่า ผมว่าบางจากเอสโซเนี่ยมาก่อน แล้วก็ตามด้วยไทยออยล์แล้วก็ตามด้วยสตาร์เนื่องจากว่าตอนนี้สตาร์เองเนี่ย ใช้คำว่าอะไรดีอ่ะ คือเขาไม่มีอย่างอื่นเขาจะเล่นแบบเหมือนกับ margin ขึ้นแค่นี้ก็จบละ คืออย่างไทยออยล์เนี่ยปีหน้าเนี่ยกำลังผลิตเขาจะขึ้นประมาณ 40% มันก็ยังมี story อื่นใช่ไหมแล้วก็มีการเข้าไปอยู่ในปิโตอะไรด้วยแต่ว่าสตาร์เนี่ยไม่มีเลย นะอันนี้คือจุดที่กลายเป็นว่า ผมคิดว่าตอนนี้สตาร์ปิโตรเลียมอาจจะดูไม่เด่น ถ้าให้ผมเลือกนะผมจะดูไม่เด่นเพราะว่าไอ้ความที่มันไม่มี story อื่นไม่มี upside อื่นนอกจากว่า margin อย่างเดียวเนี่ยซึ่งผมก็ไม่ได้มองว่า margin ค่าการกลั่นมันจะกระโดดเยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะคนนี้ ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นถูกไหม ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่าสตาร์อาจจะไม่ใช่ หนึ่งในดวงใจผมตอนนี้ไงมาลงกันนะ ถ้าให้ผมเลือกอะเอา safe safe แล้วมี upside แน่ๆคือเอสโซ ลองมาก็บางจากลองมาก็ไทยออยล์แล้วก็ค่อยมาสตาร์ ก็จะตอบประมาณนี้ครับ
อืม อืมอืมครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติมองในภาพรวมนะครับพี่หมูคือโอเคปัจจัยหลายๆอย่างที่พี่หมูเล่ามาเนี่ยมันก็ฟังแล้วก็เคลิ้มนะพูดถึงนะครับแต่สมมติว่าเราจะถือเนี่ยไอ้ตัวนี้เราแค่ถือเล่นรอบที่พี่หมูบอก10-15%แค่นี้จบ จบหรือเราสามารถถือแล้วก็ต่อให้มันมีข่าวร้ายข่าวอะไรมาระหว่างทางก็ไม่เป็นไร กลุ่มนี้มันก็ยังพอที่จะถือได้สบายใจไหมหรือไม่สบายใจเหมือนกันครับ
คือในช่วง 2-3 เดือนผมว่าพอสบายใจได้เพราะว่าหนึ่งเราเห็น
ขายทำกำไรอืม
demand มันขึ้น
อืมครับ
สองเราคิดว่ามันปลอดการเมืองพอสมควร
โอเค
เอาอย่างนี้ก่อนนะ เราต้องใช้คำนี้ก่อนเพราะว่าตอนนี้คนกลัวการเมืองเยอะซึ่งผมก็กลัวเหมือนกัน
อืมอืม
<laughs> และสามนะครับผมคิดว่าการที่เราเห็นตัวเลข US ดีๆหน่อยเนี่ย การที่จีนเนี่ยมันไม่ได้แย่เกินไปแล้วกันอ่ะอย่างนี้แล้วกันนะครับ มันก็ทำให้ sector เนี้ยมันดูเหมือนกึ่งๆมี downside อยู่ข้างล่างที่มัน protect เอาไว้อะนะ มันออกไปคล้ายๆอย่างนั้นนะครับงั้นถามว่าถ้า 15% เอาแรกก่อนนะถ้าถามผมซื้อปุ๊บ 15% อ๋อผมว่าไม่ต้อง 15หรอกครับ 10% ผมว่าหลายๆท่านก็ขายแล้ว <laughs> ไม่ต้องถึง 15หรอกแต่ถ้าเอาถามผมว่าถึง 15 ผมขายไหมผมก็ขายเหมือนกันเพราะว่า คือเราต้องยอมรับว่าตอนนี้ตลาดมันผันผวนแล้วก็คนส่วนใหญ่นะ ไม่ถือหุ้นยาวถูกไหมคุณนี้
ใช่ครับ
ด้วยพฤติกรรมของหุ้น
กลัวอืมครับ
มันก็เลยทำให้คนกลัวซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นว่าดีไม่ดีแล้วนะ เอาเป็นว่าถ้ามันขึ้น 45% น่ะผมคำแนะนำผมก็คือ ขายก่อนครับ ก็เราจะไปต้าน คนหมู่มากทำไมอะครับ ถูกไหม แล้วก็อย่างหนึ่งถ้ามันจะไปต่อมันก็คงต้องลงมาก่อนอ่ะเพราะมันโดนขายไง อาจจะลงมา 5% 7 อะไรอย่างเงี้ยผมไม่รู้แล้วก็เราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าบอกว่าถือแล้วซื้อแล้วถือไปเลยโอ้โหผมว่าคุณนิก ถามหน่อยว่ากลุ่มไหนดีครับที่มันซื้อแล้วถือไปเลยเนี่ยนอกจากติดหุ้นนะ
อืม
อันนั้นมันอีกเรื่องนึงนะ คือผมว่ามันยากที่จะพูดอย่างนั้นตอนนี้เพราะว่าตลาดมันไม่ใช่ตลาดบูเลยอ่ะ
อืม
โอ้นะ ผมว่ามันเป็นตลาดอะไรรู้มั้ยนิกมันเป็นตลาด bear แต่ bear แบบไหนรู้มั้ย polar bear
อืม
คือมัน bear แล้วไม่พอมันหนาวด้วย
ไบโพล่าฮะ อ๋อ ครับ
หนาวด้วยนะ มันไม่ใช่ bear ธรรมดานะโอ้โห
อาจจะไม่หนาวก็ได้นะพี่หมูเพราะอยู่ข้างบนกันเยอะเลยอ่ะติดด้วยกันเยอะเลยอ่ะ
ก็มาถึงหนาวไงคนนี้
อบอุ่น
<laughs> ผมเนี่ยยืนโบกธงอยู่เหมือนกันที่เขาชอบทำอ่ะรูปอะไรนะ รูปแมวเม่าอ่ะถือธงอ่ะยืนอยู่ข้างบนโอ้มารับผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยมัน เหนื่อยนะคือผมก็ไม่ได้แบบพูดมันเป็นโจ๊กหรอกแต่เราต้องยอมรับว่า ตลาดเราอ่อนแอกว่าตลาดคนอื่นเยอะนะคนนี้
อืมอืม
เพราะอะไรครับ เพราะปัจจัยการเมือง แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวกว่าวันที่13เนี่ยโหวตไปผมก็ไม่รู้หรอกแต่ถามผมอ่ะ
อืม
ไม่จบ13ไม่จบ เอา19อีกรอบนึง
อืม
ก็ไม่จบ ผมว่าไม่จบื
อ ม
ผมอ่านเกมอย่างนี้เอาไปเร็วสุดเลย
อืม
ถ้าผมเป็นสว
อ่า
ส่วนใหญ่ คุณกล้าไหม คือคุณมีวาระไม่ถึง1ปีจากนี้ถูกไหม จบละรอบเนี้ย คุณจะลงแบบสง่างาม หรือคุณจะลงแบบงามหน้า
อืม
คุณคิดง่ายๆนะ คุณอยากจะได้ชื่อวงตระกูลคุณนะ เป็นวงตระกูลที่โหวต ให้มันเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยผมไม่รู้คือผมก็คิดไง
อืม
ทางออก ให้มันเบาๆหน่อยให้มันสวยๆหน่อยผมว่าทุกทางมันก็จะไปได้ดีใครเป็นนายกใครเป็นอะไรผมก็ไม่ได้ไม้หรอกผมว่านะเพราะเมืองไทยเอาจริงๆนะเอกชนเก่ง ใช่ไหม ไม่ต้องรัฐเก่งหรอก รัฐแค่แบบอย่าห่วยก็พอ <laughs> แล้วก็เรียกว่าอย่าไปขวางอ่ะก็พอแล้ว แต่ตอนนี้คือมันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นถูกไหม มันเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วผมก็รู้สึกว่า มัน ไม่ใช่อ่ะเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ถ้าการเมืองเราจบนะโอ้ผมว่าหุ้นเราขึ้นเป็น100 จุดอ่ะ
อืม
ฝรั่งนะที่ผมคุยบางคนเนี่ยเขาไม่กล้าซื้อตอนนี้เขาไม่รู้ว่าไทยเราจะมาแนวไหนเขาก็กลัวเขารออยู่เนี่ย รอว่าเราจะเอายังไง ก็รอไปไงกว่าเราจะรู้ใครเป็นนายกนี่ผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะเนี่ย คุณนิกว่าเมื่อไหร่อ่ะตามที่คุณนิกฟังจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านน่ะ
โอ้โห ไม่มีใครเดาถูกเลยครับพี่หมูไม่มีใครกล้าเดาอย่างนี้ดีกว่า
โอ้ ไม่มีใครรู้หรอกตอนนี้แล้วก็มันก็เลยกลายเป็นความกลัวที่มันกดตลาดอยู่ไง
เออ ครับ อืม
ก็ประมาณนั้นนะฮะ
คือพอพูดถึงพี่ฝรั่งเนี่ยอะอย่างปตทกลุ่มปตทมันเป็นตัวใหญ่ซึ่งปกติเขาก็น่า จะอยู่ในเรดาร์เขาอยู่แล้วมั้งครับ คือแล้วการที่พี่ฝรั่งเขายังขายแบบรัวๆมันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กดให้กลุ่มนี้มันอาจจะไม่ได้ไปถึงฝั่งฝันหรือเปล่า
จริงๆฝรั่งเขาไม่ได้ขายกลุ่มนี้เท่าไหร่นะเพราะเขาขายไปหมดแล้วเยอะแล้ว
อืม <laughs> ครับ
จริงๆก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นหุ้น under own ไปแล้ว
อ่า
อันที่สองนะฝรั่งเองเนี่ยเวลาเขาซื้อจริงๆเนี่ย เขาควรจะซื้อกลุ่ม ท่องเที่ยวมากกว่าเขาควรจะซื้อกลุ่ม commerce มากกว่าเนาะที่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ หรือแม้แต่กลุ่มไฟฟ้าบางกลุ่มด้วยซ้ำแต่ว่า ต้องเรียกว่ากลุ่มพลังงานอาจจะเป็นตัวหลังๆดีกว่าเพราะว่า เขาไม่ได้มองประเทศไทยเด่นพลังงานดีกว่า อย่างนี้แล้วกันฮะแต่ว่าพลังงานอาจจะเป็นหุ้น ตรงไหนเหมือนกับว่าเอาไว้เทรดอะ มากกว่า เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องบอกว่า กลุ่มพลังงานเมืองไทยนะมันลดมนต์ขลังไปเยอะนะถ้าเทียบกับ regional นะ มันหลายๆอย่างอะ ไม่ว่าจะเป็นอย่าง GC เมื่อก่อนเนี่ยก็โดดเด่นใช่ไหมคุณนิกเดี๋ยวนี้ก็นะก็เดือดก็ต้องเรียกว่าเสื่อมมนต์ขลังไปเยอะปตท.ก็เช่นเดียวกันจะมีสผ.ที่ยังพอไหว อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นโดยภาพผมคิดว่า แรงขายฝรั่งเนี่ยมันไม่ค่อยเกี่ยวกับกลุ่มนี้เท่าไหร่หรอก ส่วนใหญ่มันจะไปขายกลุ่มอื่น
อืม
<laughs> ผมกลับมองว่าถ้ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆเนี่ยฝรั่งสมมุติถ้าก็เกิด การเมืองมันคลี่คลายไปในทางที่ดีเนาะ ผมว่ามีโอกาสว่าเขาอาจจะมาซื้อกลุ่มนี้บ้างก็ได้เพราะว่ามันเป็นตัวใหญ่ที่คุณพูดไง